สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจูเนียร์สี่พระบ้าน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะคะ วันนี้มีพระบ้านๆค่ะ ราคาแบ่งปันจับต้องได้ มาในราคาเดียวนะคะ องค์ละ ห้าร้อย บาท ขอให้พี่ๆค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบให้ถูกใจนะคะ แล้วค่อยปิด ชื่นชอบองค์ไหนนะคะ เล็งองค์ไหนไว้โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ทางร้านจะส่งให้ฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ไม่บวกเพิ่มเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน พี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามา เพื่อดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์ได้เลย ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านค่ะ พระทุกรายการนะคะ เป็นพระของทางที่บ้านน้องเองนะ องค์ไหนที่น้องพูดผิดจำผิดน้องต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ พี่ๆรบกวนเวลาไม่นานค่ะ ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกันนะคะ กติกาของทางร้านนะคะ ทุกรายการจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนนะคะ สมมติว่าพี่ๆต้องการปิดรายการนี้หมายเลขที่ ยี่สิบ ให้พี่ๆแจ้งน้องว่าต้องการปิดรายการที่ ยี่สิบ อี พี ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ช่องจูเนียร์สี่พระบ้าน เพียงง่ายๆเท่านี้เลยนะคะ น้องจะได้ทำการจัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านได้อย่างถูกต้องและก็รวดเร็ว ไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนค่ะ ห้าสิบ รายการวันนี้พร้อมแล้วนะคะ ขนมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันแบบยาวๆเลย มีทั้งเนื้อดินชินผงรูปหล่อเครื่องรางแบ่งปันนะคะ ราคาถูกๆองค์ละ ห้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรี ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมที่รายการแรกกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา เลี่ยมกันน้ำตลับเงินเก่าใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังจะเป็นหลังยันหลังรอยจานนะคะ และตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย <coughs> น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เลี่ยมกรอบเงินแกะลายสวยงามค่ะ เป็นหมายเลขที่หนึ่ง ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สอง หมายเลขที่สององค์นี้นะคะ จะเป็นยักษ์วัดละมุดนะคะ ตำนานท้าวเวสสุวรรณแห่งเมืองกรุงเก่า เนื้อเป็นเนื้อชินเงินนะคะ พี่ๆ รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ เนื้อจะเป็นเนื้อชินเงิน รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีทุกบ้านทุกออเดอร์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สาม หมายเลขที่สามองค์นี้เป็น จะเป็นพระนารายณ์ทรงปืนนะคะ เนื้อชินเงิน กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ จับขอบเงินสวยๆแบบนี้เลย รายละเอียดดูชัดเจนนะคะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขที่สี่นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พร้อมตลับเงินเก่าๆลงยาสวยงามแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้งนะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขที่ห้านะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญระฆังหน้าพระกิ่งนะคะ เป็นเนื้อสำริดทอง ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานเต็มองค์วัดบวรนิเวศวิหาร เนื้อเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัด น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลย จะเป็นหมายเลขที่ห้าต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขที่หกนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะคะ วัดสาลี เป็นวัดสาลีโขนะคะ พิตาราม ปีสองสี่สองสอง จังหวัดนนทบุรี ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือนะคะ เป็นหลังหนังสือแบบนี้เลย ปีสองห้าสองสองนะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือดูชัดเจนนะคะ ส่วนด้านหน้าค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัด เป็นเนื้อทองแดงรมดำ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่หก ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่เจ็ดค่ะ หมายเลขที่เจ็ดนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้จะเป็นปีสองสี่แปดสอง เนื้อทองแดงวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์พร้อมตลับเงินเก่านะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ มาพร้อมกับเลี่ยมตลับเงิน แกะลายสวยงามนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์น้องจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เป็นเบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์โทรไลน์นะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่แปด หมายเลขที่แปดนะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสำริดทอง ปีสองสี่ศูนย์สี่นะคะ พี่ๆด้านหลังนะคะ ต่อโค้ดคิงศาลา ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆน่าเก็บสะสมมากๆ เป็นเนื้อสำริดทอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่เก้าหมายเลขที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งวัดบวรนิเวศวิหาร เนื้อเป็นเนื้อสำริดเงิน ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ ทั่วทั้งองค์เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อน้องสายด่วนสายตรง เข้ามากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ใต้ฐานจะเป็นฐานวัดบวรสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นหมายเลขที่เก้า ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สิบ หมายเลขที่สิบนะคะ องค์นี้ค่ะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงปี สองห้าศูนย์สาม วัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี ใบหน้าดูคมดูชัดเป็นเนื้อทองแดงรมดำเลี่ยมกรอบน้ำเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเลย ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ เหรียญดูคมดูชัดแบบนี้เลยทางด้านหน้าและด้านหลัง พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดหมายเลขที่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษต่อโค้ดชัดเจน ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ด ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบสอง หมายเลขที่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อชอบ วัดสัมมานุสรณ์เนื้อทองแดง เหรียญเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ด้านหลังเป็นหลังรอยจาน องค์นี้น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีเช่นกัน ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สิบสาม หมายเลขที่สิบสาม องค์นี้นะคะ จะเป็นพระยอดขุนพล กุลบบุรีนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อชินเงินนะคะ พี่ๆ รายละเอียดจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท มวลสารดูชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเป็นหมายเลขที่สิบสาม ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐมนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง เหรียญดูชัดเจนแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันดูชัดเจนแบบนี้เช่นกันเลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอน สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบห้าค่ะ หมายเลขที่สิบห้าองค์นี้นะคะ พี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม ปี สอง สี่แปดสอง เนื้อกระไหลทองวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เลี่ยมกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยเหรียญดูคมดูชัดใบหน้าดูชัดเจนนะคะด้านหลังจะเป็นหลังยันพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สิบหกหมายเลขที่สิบหกองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จค่ะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะน้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ด หมายเลขที่สิบเจ็ดองค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกปีสองสี่เจ็ดแปดเนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงนะคะใบหน้าดูคมดูชัดสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นหลังหนังสือที่ระลึกดูชัดเจนแบบนี้น้องแบ่งปันให้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สิบแปดค่ะหมายเลขที่สิบแปดนะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จจิตรลดาเนื้อโลหะสำริดทองวังหน้าต่อโค้ดสมเด็จโตหมายเลขสามสามสามนะคะสวยๆแบบนี้เลยรายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้ทั่วทั้งองค์น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะสวยงามมากๆเลยองค์นี้ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าหมายเลขที่สิบเก้านะคะองค์นี้ค่ะจะเป็นพระกิ่งวัดบวรนิเวศวิหารเรียมกระเช้าเงินนะคะใบหน้าดูคมดูชัดสวยๆแบบนี้ค่ะน้องให้ราคาแบ่งปันนะคะอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะคะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านสบู่เลือดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาทผิวเป็นผิวแห้งมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะคะสวยๆแบบนี้นะต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะองค์นี้ค่ะจะเป็นเหรียญรุ่นแรกอาแปะลงสีปีสองห้าหนึ่งเก้าเนื้อทองแดงรมดำใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยค่ะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสอง หมายเลขที่ ยี่สิบสอง นะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหนังสือพิมพ์ใหญ่ ปี สองห้าศูนย์ห้า วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ใบหน้าดูคมดูชัดสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม องค์นี้จะเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผงคุกรักหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ หมายเลขที่ ยี่สิบสี่ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตาราม เป็นผิวแห้งแบบนี้เลยค่ะ ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบห้าหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์หนุมานแบกแท่นวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ผิวจะเป็นผิวแห้งนะคะ มวลสารรอบองค์จะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบหกหมายเลขที่ ยี่สิบหก นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตา เนื้อผงคุก อ่า เป็นพระปิดตาหลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวเลี่ยมกระเช้าเดิม มวลสารดูชัดเจนแบบนี้เช่นกันเลยหายากมากๆแล้วนะคะ องค์นี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติมค่ะ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลย สวยสมบูรณ์แบบนี้ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ดหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปาน วัดคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีเอ่อองค์นี้นะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทนะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบแปด องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญกลมเหรียญใหญ่ เป็นเหรียญราชราชรุจิยานะคะ ภูมิพลบรมราชาธิราช เนื้อจะเป็นเนื้อลมดำใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะจะเป็นราชรุจิยานะคะ สวยๆแบบนี้ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเก้า หมายเลขที่ ยี่สิบเก้า องค์นี้นะคะ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมนะคะ หลังเต็ม เนื้อเป็นเนื้อทองแดงวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์นะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัด น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่ สามสิบ หมายเลขที่ สามสิบ นะคะ พี่ๆองค์นี้เป็นเหรียญหน้ากากพรม สีหน้านะคะ อาจารย์เฮงไพวัน เหรียญดูชัดเจนแบบนี้เลย ใบหน้าดูคมดูชัด เม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังนะคะ พี่ๆไม่มียันหรือว่ารอยจานนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆสวยงามแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ สามสิบเอ็ด หมายเลขที่ สามสิบเอ็ด นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม เป็นเนื้อทองแดงปิดทองใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ สวยงามแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปเป็นหมายเลขที่ สามสิบสอง ค่ะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นที่สามวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ พี่ๆ ด้านหลังเป็นพระครูวิไลโสพลหลวงปู่ทิมเมตตาดูชัดเจนแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์น้องจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เป็นเบอร์โทรเดียวกันกับเบอร์โทรไลน์นะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ สามสิบสาม องค์นี้เป็นเหรียญปกแปดรอบเป็นเหรียญปกแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เนื้อเป็นเนื้อกระไหลเงินมีคราบยาเดิมด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจน น้องแบ่งปันให้นะคะ อยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ สามสิบสี่ หมายเลขที่ สามสิบสี่ นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญพระครูขันตยาภิรัตน์นะคะ หลวงพ่อป่องเนื้อกระไหลทองวัดหนองกระทุ่มปี สองห้า ศูนย์สอง ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทอง ด้านหลังเป็นหลังยันค่ะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปเป็นหมายเลขที่สามสิบห้า หมายเลขที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนกรุงเทพ เนื้อเป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังแบบนี้นะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปเป็นหมายเลขที่สามสิบหก หมายเลขที่สามสิบหก องค์นี้เป็นพระปิดตายันยุ่ง ขออภัยค่ะ เป็นพระปิดตา มีรอยจานทั่วองค์นะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทอง เนื้อจะเป็นเนื้อสำริดทองนะคะ มีรอยจานทั่วองค์แบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ พี่ๆ หมายเลขที่สามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ พี่ๆขาจะเป็น องค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็นตะกรุดเนื้อแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลีค่ะ เป็นเนื้อแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมลี องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน อยู่ที่ราคาองค์ละห้าร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท จะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหมายเลขที่สามสิบแปด หมายเลขที่สามสิบแปด องค์นี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน เป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื้อจะเป็นเนื้อดินมวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลย ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สามสิบเก้า องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อท่านสั่งนะคะ เนื้อทองแดงรมดำปีสองสี่แปดศูนย์นะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรี ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดเม็ดตาดูชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้อยากบูชาต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาท แถมจะส่งให้ฟรีและมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอน สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับสินค้าที่หน้าบ้านกันได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบ หมายเลขที่สี่สิบ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์พระรอด เอ่อ มวลสารรอบองค์ดูชัดเจนนะคะพี่ๆ มวลสารรอบองค์นะคะ จะดูชัดเจนแบบนี้เลยเป็นเนื้อว่านนะ องค์นี้พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยใบหน้าดูคมดูชัดให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปเป็นหมายเลขที่สี่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นเหรียญมังกรคู่นะคะ หลวงปู่หมุน เนื้อจะเป็นเนื้อชินเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวะ ขออภัยค่ะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ใบหน้าดูคมชัด เม็ดตาดูชัดเจน ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน พี่ๆท่านไหนที่สนใจ อยากบูชาองค์นี้ต่อ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี ต่อไปเป็นหมายเลขที่สี่สิบสอง หมายเลขที่สี่สิบสอง องค์นี้เป็นเหรียญหัวใจพระพุทธนะคะ เนื้อชินเงินหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ใบหน้าดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆ น่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังไม่มียันหรือว่ารอยจานนะคะ เป็นพระเก่าๆเดิมๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจองค์นี้หรือว่าเล็งองค์นี้ไว้อยู่อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สี่สิบสามค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงคาราม เนื้อจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เป็นพิมพ์หัวจรวดสวยๆแบบนี้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ พี่ๆ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลย ใต้ฐานจะเป็นฐานยัน องค์นี้ให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบสี่ หมายเลขที่สี่สิบสี่นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม เนื้อเป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลังหนังสือ ตัวหนังสือนะคะ ดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ นี่เลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะคะ พี่ๆ น่าเก็บสะสมมากๆเลย เนื้อจะเป็นเนื้อทองแดง พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สี่สิบห้า หมายเลขที่สี่สิบห้านะคะ องค์นี้นะคะ พี่ๆจะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่ ปีสองห้าหนึ่งห้า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นเนื้อทองแดง ใบหน้าดูคมดูชัด รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีนะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นหมายเลขที่สี่สิบหก หมายเลขที่สี่สิบหก องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสอง เนื้อทองแดงรมดำวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยัน น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์โทรไลน์เป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบเจ็ด องค์นี้นะคะ จะเป็นพระปิดตา เนื้อสำริดนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราชวรวิหาร สวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามา ดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะ จะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบแปด หมายเลขที่ สี่สิบแปด องค์นี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เอี่ยม ปี สองสี่หกเจ็ด วัดหนังราชวรวิหาร ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี ต่อไปเป็นหมายเลขที่ สี่สิบเก้า หมายเลขที่ สี่สิบเก้า องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ครั้งที่หนึ่ง เนื้อเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะคะ วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันก่อนได้เลยนะคะ น้องให้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละ ห้าร้อย บาท จัดส่งให้ฟรี เป็นหมายเลขที่ สี่สิบเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขที่ ห้าสิบ หมายเลขสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญพระกิ่งไพลีพินาศ นะคะ พี่ๆ ขออภัยค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็น หลวงพ่อพรหม เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เนื้อทองแดง สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใบหน้าดูคมดูชัดด้านหลังนะคะ เป็นหลังหนังสือ เป็นเหรียญรุ่นที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีด้านหลังเป็นหลังหนังสือตัวหนังสือดูเป็นแท่งชัดเจนแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้านะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากบูชาองค์นี้ต่ออยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาท จะส่งให้ฟรีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่ๆก็ครบทั้งหมด ห้าสิบ รายการแล้วนะคะ น้องต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลย ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ยันจบคลิปเลยค่ะ ชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ ผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ พรุ่งนี้เวลาเดิมจะมีพระอะไรสวยๆมาให้พี่ๆรับชมรับฟังกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆกัน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ